สวัสดีครับมาเจอกันที่ EP ที่ 9 นะครับ EP นี้เราจะเรียนถึงการใช้ลูกคอนะครับ เป็นเทคนิคในการฝึกนะครับ การใช้ลูกคอเนี่ยจะมีหลายแบบมากนะครับ บางคนก็เป็นลูกคอแบบ หยักเล็ก ๆนะครับ บางคนก็หยักใหญ่ ๆ นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาฝึกกันว่าฝึกยังไงบ้างนะครับ แน่นอนว่าในการฝึกวันนี้นะครับ อาจจะฝึกการใช้ลูกคอเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการฝึกค่อนข้างพอสมควรนะครับ แต่ว่าให้เราทำทุกวันนะครับ อย่ายอมแพ้ฝึกยังไงบ้างนะครับ อย่างเช่น สระเอฝึกสระเอก่อนก็ได้ A แล้วก็ตอนแรก ๆ เราจะเป็น A A A เฮนะครับ A แล้วก็เริ่มเร็วขึ้นนะครับ A แล้วก็เร็วขึ้นไปอีกนะครับ พอเราเริ่มจะออกเสียงคล่องแล้ว A จนสุดท้ายนะครับ พอเราเริ่ม control ได้นะครับ เป็น A นะครับ อีกทีนะครับ A แล้วก็ A แล้วก็ A คราวนี้เราจะร้องแบบร้องเพลงนะครับ A ประมาณนี้นะครับ ลูกคอนะครับ หรือ R นะครับ ถ้าเราฝึกสระ R จะเป็น R R R H นะครับ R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  แล้วก็เร็วขึ้นนะครับ R เร็วขึ้นอีกนะครับ R จนเป็น R เป็นลูกคอนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลาฝึกพอสมควรนะครับ ฝึกเรื่อยๆนะครับ ฝึกทุกๆวันนะครับ จะ ใช้บางคนก็ใช้เวลา 1 อาทิตย์นะครับ บางคนก็ใช้เวลาเป็นเดือน บางคนก็ใช้เวลา 3 เดือน นะครับ แล้วแต่เขาเรียกว่าความถนัดของเรานะครับ แต่ลูกคอเนี่ยมีความสำคัญไหมนะครับ ก็ มีความสำคัญตัวหนึ่งเพื่อใช้เป็นการร้องเพลงเป็นลูกเล่น อย่างเช่นเราร้องเพลง เธอผู้เดียวสมมติเป็นตัวโน้ต ที่นึกดอก เธอผู้เดียว ไม่มีลูกคอ แต่ถ้ามีลูกคอนะครับ เธอผู้เดียว มันก็จะมีลูกเล่นที่น่าฟังมากขึ้น หรือว่าจะเริ่มจะผู้เดียวแล้วก็หยักเลยนะครับ ใช้ลูกคอเลย เธอผู้เดียว ก็ได้นะครับ เดียวก็จะมาจาก เดียวเดียวเดียว จน ดีเฮียวดีเฮียวนะครับ จน เป็นคำเดียวกันเร็วๆนะครับ ดีเฮียวเดียวเดียวเดียวก็เป็นเดียว นะครับมันจะค่อยๆมาเองนะครับเราฝึกไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับอันนี้ แต่ง่ายๆเลยจะฝึกที่ R R R A A ก่อนนะครับ R กับ A จะง่ายที่สุดนะครับในการฝึกลูกคออันนี้ใช้เวลาฝึกสัก พอสมควรนะครับแล้วแต่คนนะครับจะได้มากได้เร็วได้ช้าแต่ได้แน่นอนนะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับ